เอาละครับ มาพบกันอีกครั้งกับนายยา วันนี้ผมจะมาสร้างหมู่บ้าน และก็ อพยพชาวบ้านมาอยู่เนาะเพราะว่าแผนการก็คือผมคิดว่าผมจะสร้างฟาร์มเหล็กนะทุกคน คือผมเล่นคนเดียวไง ถ้าจะฟาร์มคนเดียวคงไม่ไหวอะ <laughs> ก็เลยคิดว่าขอสร้างฟาร์มเหล็กแล้วกัน ถึงไม่มี mod เงียดออน แต่ว่าอย่างน้อยขอฟาร์มเหล็กเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นผมจะหาที่สร้าง บ้านให้ชาวบ้านดีกว่า สร้างตรงไหนดีเนาะ จะสร้างแบบ บ้านๆเนาะไม่ได้สร้างอะไร ซับซ้อน สร้างเหมือนบ้านผมเนี่ยแหละบล็อกสี่เหลี่ยม แต่ว่าก่อนอื่นขอเช็คดูสต็อกก่อนเนาะเรามีหิน ผมว่าผมสร้างไม้ดีกว่า เพราะว่าไม้มีเยอะอยู่ สร้างบ้านไม้ โอเค ประมาณนี้ ผมจะสร้างค่อยๆสร้างเนาะทุกคน ผมคิดว่าครั้งแรกจะสร้างประมาณเอาสัก5คนดีกว่า เอาชาวบ้านมาอยู่5คนแล้วก็ค่อยขยายเอาเนาะ เอาหลังนึงตรงนี้เลยละกัน วิวสวยดีเนาะแถวเนี้ย เอายังไงดีวะเนี่ย เอาแบบ basic basic เลยละกัน basic basic เลย ใหญ่ไปไหมวะ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ สมมุติว่าเข้ามาแล้วเตียงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ผมว่าใหญ่อยู่นะ เอาแค่นี้ก็พอผมว่า เนี่ยเอามาถึงแค่เนี้ย แต่มันจะแคบเกินไปละสิ ก็ได้อยู่เนาะ ผมจะทำ2ห้องดีกว่า ตรงเนี้ย2ห้องติดกันเนาะ1 2 3 3บล็อก ก็ประตูว่างั้นประตูโอ้ยลิ้นพันกัน ขวัญอ้าวขวัญผมเนี่ย เดี๋ยวขอกลับไปขวัญแป๊บหนึ่งขวัญผมอยู่ไหนขวัญผมเอาตัวธรรมดาแล้วกัน ไกลนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร จะขยับขยายอีกอยู่บ้านผมคิดว่าผมจะสร้างให้มันใหญ่กว่านี้ขยายมาข้างหลังแล้วก็ทั้งข้างด้วย ประตูเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยประตูเอาไว้ตรงนี้ โอเคแบบนี้ ก็ สวย ขึ้นมาสัก2บล็อกก็พอละ เดี๋ยวผมว่าผมจะทำ หน้าต่างให้เขาดีกว่าตรงนี้ชมวิวทะเลสวยๆบ้านหลังนี้จะมี2ห้องเนาะ ผมจะทำเป็นคอนโดเนาะ <laughs> คอนโดเดี๋ยวเก็บค่าเช่าไม่แพงช่วงยุคแรกๆก็จะให้อยู่ฟรีเนาะไม่เก็บค่าเช่า เนี่ย โอเคสวยงามแล้วก็ หรือว่าจะเพิ่มหลังคามะทุกคน หลังคาให้มันสวยๆนิดนึง เพิ่มหลังคา จะได้ดูไม่เหมือนหลังโน้นเนาะ <laughs> เดี๋ยวดูเหมือนกันเกิน นี่ เพิ่มหลังคาสวยๆเลย โอ้ยตกน้ำตกน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยหวังว่าไม้จะพอเนาะขี้เกียจไปตัดอยู่นะเนี่ยรับสมัครคนตัดไม้ด่วน <laughs> ช่วงนี้ต้องการสร้างบ้านเยอะๆเลยชึบชึบชึบโอเค ฟาร์มเหล็กทำไงวะเนี่ยทุกคนผมจำไม่ได้แล้วนะเนี่ย ไม่รู้ว่าทำเหมือนเมื่อก่อนมันยัง work อยู่ไหม เดี๋ยวลองดูเนาะโอเค ดูดีดูดี หรือจะเพิ่มหลังคาขึ้นยกสูงอีกระดับหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่า มันดูอาจจะดูสวยกว่านี้ โอเค อันนี้ช่างมัน <laughs> ข้างบนไม่มีใครเห็น แต่ในความเป็นจริงนะถ้าทำอย่างเงี้ยโอ้โห น้ำคงจะซึม <laughs> ตรงนี้ผมว่าทำเป็นเสาดีกว่า แต่เสาจะเป็นเสาไม้เนาะนี่ขนาดผมสร้างบ้านให้NPC ให้ชาวบ้านนะ พิถีพิถันกว่าบ้านผมอีกดูดิดูหลังโน้น <laughs> บ้านหลังแรกของผม อุ้ยไม้ผมลืมไปว่าผมไม้ผมเอามาคราฟเป็นอันนี้หมดแล้วล่ะ เดี๋ยวไปตัดใหม่ก็ได้ โอเคน่าจะพอแล้วล่ะ อยากทานเนื้ออยากทานเนื้อ นี่แบบนี้ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เพิ่มแสงไฟ เอาเป็น หน้าต่างตรง นี้แล้วกัน สวยไหมวะ บรรยากาศเหมือนคุกเลย <laughs> อ๋อมันจะเป็นแบบนี้เนาะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเค มืดละ อุ๊ห้องนี้มืดจังเลย ห้องนี้มืดจังเลย แล้วก็จะเสริมหน้าต่าง ไว้ตรงนี้ โอเคอ่ะนอนตรงนี้เลยละกัน บ้านพร้อม มี2ห้อง สวยๆเนาะ และก็ต่อไปผมจะ สร้างตรงไหนดีผมจะสร้างอีกหลังหนึ่งตรงนี้แล้วกัน แต่ก่อนอื่นขอทำแบบทางเดิน เพื่อความสวยงาม โอเค ผมไปเอาชาวบ้านมาอยู่ก่อนดีกว่ารู้สึกแบบ เหงาเหงาเกินตอนนี้ เดี๋ยวขอไป ลักพาตัวชาวบ้านมาดีกว่า ไป กันเลย ก่อนอื่นขอทำเรือเพิ่มก่อนนะครับ ทำเรือทำยังไง โอเค ไปเลย จะร่องเรือตามหารัก <laughs> ว้าวสวยงามสวยงาม สวยงามจริงๆโอ้โหแกะเยอะแยะ อ้าวน้ำตันเหรอ อ้าวน้ำตันวะทุกคนต้องได้เดินไปละ หรือจะไปทางนี้ ผมรู้สึกว่ามันอยู่ริมน้ำนะอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมมาจากทางโน้น หมู่บ้านมันจะอยู่ เดี๋ยว ตรงโน้นใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดูทางที่จะเอาเรือลงมา แบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ มา ภารกิจ อพยพลักพาตัวหมู่บ้านไม่ใช่ลักพาตัวเป็นภารกิจแบบว่า ย้ายให้ ชาวบ้านได้ไปอยู่เมืองใหม่ที่กำลังจะเจริญเติบโตในข้างหน้าเนาะ พูดซะสวยหรู <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้เลยไหม เขาแบบขยันดีจังเลย แต่ประเด็นคือมัน เอาลงไปทางนั้นก็ได้ ได้ไหมเนี่ย อ๋อลงทางนี้เลย อ๋อมา ลงทางนี้เลยคุณพี่ คุณพี่ครับคุณพี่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 โอ๊ย ตก เดี๋ยวก็ค่ำก่อนซะหรอกคุณพี่มานี่คุณพี่ ขึ้นมาขึ้นมา ไปไปไป มานี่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 ไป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 ลงไป ลงไปลงไป
A few moments later.
ชึบเรียบร้อย <laughs> ไปแล้วจ้า ลงนี่เลยเนาะ ฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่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  อย่าตายนะเว้ย โอ้โหคอหักแม่นั่น <laughs> น่าสงสารคุณพี่ <laughs> เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อน คุณพี่เกือบคอหักตุยนะนั่นน่ะ โอเค ไป คุณพี่คอหัก <laughs> ไปไปไปเลยไปเลยเดี๋ยว ไปทางไหนวะเนี่ย เอ้า มันทางตันนี่หว่าโถ จะมาทางเรือ อะโดเอ้ยผมแล้วลงมาน้ำ เดี๋ยว ผมเดินหาก่อนแป๊บหนึ่งผมต้องมาทางนี้ว่าทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอากล่องตัวนี้ล่อให้คุณพี่เขาเดินมาเนาะ ไปคุณพี่ไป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  เดินมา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  เดินมาเลยเดินมาเลย เอาคุณพี่ไม่เห็นหรอ คุณพี่ พี่จะไปไหนมานี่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  เห็นไหมเนี่ย เอา โอ้ยคุณพี่เอ๋ย หัวจะปวด หัวจะปวด เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ เอา ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาไม่เอาใช่ไหม ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอาไม่เอาใช่ไหมไม่เอาใช่ไหม ไม่เอาใช่ไหม ให้ดีๆไม่เอาดีไม่เอา โอ้ พี่เขาถึกเนาะ นี่ <laughs> ขอโทษนะคุณพี่ คุณพี่คือผู้ที่ถูกคัดเลือกแล้วว่าคุณพี่ไม่ผ่าน <laughs> โหดร้ายเหลือเกิน มาเอาตัวใหม่ก็ได้ปะ แต่ประเด็นคือมันจะค่ำแล้วเนี่ย เอาไงดีวะทุกคน คุยอะไรกันสองคนเนี่ย เดี๋ยว ไปขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นเรือ ขึ้นไปขึ้นไป เอาบอกให้ขึ้นโอ้ยจะได้สักอย่างนั้นแหละ ไปก่อน อึ๊บปึ๊บไปแล้วจ้า ไปได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยติด โอ้ยติดอะไรวะเนี่ย จะค่ำแล้วไงประเด็นเดี๋ยวผมนอนก่อนดีกว่าเนาะ โอเคมาต่อกันเลยครับผมจะพาเขาลงมาตรงนี้ แล้วก็ตรงไปโน่นเลยโอเค ไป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 คุณพี่คุณพี่ เอาทำไมผมขึ้นไม่ได้โอเค ไปกันเลย เดี๋ยวผมจะพาคุณพี่ย้ายไปที่เมืองที่แบบมันเจริญเจริญกว่านี้นะครับผมสัญญาว่าคุณพี่จะติดใจแน่นอนพี่จะลืมเมืองที่พี่เคยอยู่ไปใจเลย <laughs> โอเคมา โอ้ยไม่ลงหรอกน้ำน่ะ มันทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอไปดูลาดราวก่อนเนาะ มาทางนี้ ผมจะต้องเดี๋ยวนะ โอเค น้ำตรงนี้มันเป็นน้ำที่ล็อกผมจะต้องลงน้ำทางนี้ให้ได้ แต่ว่าก่อนอื่นผมต้องเคลียร์ เนื้อที่ตรงนี้ก่อน โอ้โหแถวนี้หญ้าเยอะมากโอเค มาได้แล้วได้ละ คุณพี่เดี๋ยวผมมารับแล้วครับผมมารับแล้วครับ ไปกันต่อเลย เอาไว้เดี๋ยวผม สร้างฟาร์มเหล็กเสร็จแล้วผมก็จะทำ รางรถไฟเนาะเอาไว้เชื่อมต่อระหว่างตัวเมือง มันต้องมีการขยายโครงเขาเรียกอะไรล่ะการขนส่งสาธารณสุข คิดไม่ออก จะมีรถไฟเนี่ยรถไฟประจำสายเชื่อมต่อแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนาะเราจะเชื่อมทุกเมืองเข้าด้วยกัน เดี๋ยวนะโอ้โหแกะเต็มเลยทุกคนเคจะถึงน้ำละ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง เย้ ถึงน้ำแล้วว้าว ไปไป เห็นไหมเห็นไหมคุณพี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นเมืองผมไหมนี่เดี๋ยวจะพาคุณพี่ไปโอ้โหบ้านผมวิวสวยจริงๆนะทุกคน สวยมาก อันนี้เป็นท่าเรือเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณพี่มาขึ้นตรงเนี้ยเลยหน้าบ้านคุณพี่เลย นี่ผมสร้างไว้ให้แล้วหลังหนึ่งเนาะ แล้วผมคิดว่าผมจะเอามาสักตัว อ๋อเรียกตัวเอามาสักคนสองคนก่อนเนาะมาสร้าง ขยายเผ่าพันธุ์ <laughs> ขยายเผ่าพันธุ์เดี๋ยวมีเตียงไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวอาชีพแรกที่ผมจะเอาชาวนา คุณพี่จะเป็นชาวนา มาคุณพี่มา ผมจะเอาเขาจะเดินกลับไปบ้านไหมทุกคนไม่น่าเนาะ เดี๋ยวผมเอากล่องวางไว้ตรงนี้ ไปขึ้นไปคุณพี่ขึ้นไปขึ้นไปโอเคสวยครับ มานี่มานี่มานี่ โอ้ยเต็มเกินของเนี่ย ไปไหนแล้วมานี่มานี่มานี่มาอยู่ในบ้านนี้มา โอเคเรียบร้อยผมได้แล้วคนหนึ่งเว้ย นี่ชาวนา เป็นชาวนานะครับผมมีเพื่อนละเดี๋ยวคนนี้ผมจะตั้งชื่อเขาว่าเป็น คุณสมศรี <laughs> คุณสมศรี ตลกจุงเบย คุณสมศรีละกัน สมศรีไหมเนี่ยสมศรี ทำฟาร์มดิ เดี๋ยวผมจะขุดให้เนี่ยปลูกข้าวสักนิดหนึ่งให้พี่เขาดีกว่าเดี๋ยวคุณพี่เขาจะเหงาเนาะเป็นชาวนาแต่ว่าไม่มีฟาร์มให้ทำอย่าลืมมาเก็บด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอากล่องวางไว้ใกล้ๆแถวนี้เอากล่องให้ไว้คุณพี่เขาไว้ตรง นี้ก็ได้ นี่เมล็ดอยู่นี่นะเอาไปปลูกนะ เดี๋ยวผมจะไปหาเพื่อนมาอีกคนหนึ่งแล้วกัน น่าจะค่ำก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปนอนที่หมู่บ้านก็ได้ อ้าว อ๋อเขาสามารถมานี่ได้ว่ะ โอเคโอเคก็ได้ก็ได้ โอ้โหมาไกลนะเราน่ะ ดีละดีละ อยู่นี่ก็ได้จะค่ำแล้วเดินทางเดินทาง ผมกำลังคิดว่าผมจะให้ชาวบ้านโซเดมาคอมกันเพื่อที่จะขยาย หรือผมจะไปขนมาหมดเลยทุกคนว่าไงวะ ผมว่าผมจะขยายเอาดีกว่าแล้วก็หมู่บ้านตรงนี้ก็เก็บเอาไว้เนาะเป็นอีกเมืองเมืองหนึ่ง เป็นอีกเมืองเมืองหนึ่ง เดี๋ยวเอามาหมดมันก็จะแบบเป็นเมืองร้างอะ เดี๋ยวทางผมอยู่ไหนวะเนี่ย วายมืดแล้วน่ากลัว เอ้าทางที่ผมสร้างไว้แถวไหนวะอ๋อแถวนี้แถวนี้ใช่ไหม โอเคนี่ไง คือประเด็นคือมันมืดแล้วผมจำทางไม่ค่อยได้อะ นี่ก็มืดเกินเนาะ ปักทอชไว้ดีกว่า ไปวิ่ง เดี๋ยวมอนเกิดนะมอนเกิดแล้วหานะเนี่ย นอนบ้านหลังเดิม ผมจะขอปลุกคุณพี่ เพื่อผมที่จะได้นอนนะครับฝันดีครับผมจะคุณพี่นี่แหละไปนะพรุ่งนี้นะโอเค คุณพี่รอผมอยู่เดี๋ยวผมจะพาคุณพี่ย้ายไปนะครับ ย้ายไปสู่เมืองนายาไปกันเลย ทำไมคุณพี่คอหักจังเลยนะ <laughs> ไปกันเลยครับ โอเคถึงน้ำแล้วครับ วิวโอ้โหอย่างเร็ว อ้ายน้ำสวยมากเลยทุกคน ถ้าโลกจริงก็อารมณ์ก็จะประมาณมาลดีฟเนาะ มาพาเพื่อนมาหาแล้วครับคุณพี่ พี่อะไรวะจำไม่ได้ <laughs> พาเพื่อนมาหาแล้วครับพาเพื่อนมาแล้วครับโอ้คุณพี่ทำงานอย่างหนักตอนนี้ผมจะให้เขาเป็นนัก ปราบลูกธนู มา เดี๋ยวผมจะวางกล่องไว้ในห้องเขาดีกว่า วางไว้ที่ห้องเขาเลยนี่ โอ้พี่เขายังอยู่เรือ <laughs> ว่าอยู่ไม่ไปไหน ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ วิ่งเลยครับเอาคุณพี่จะไปไหน เอา เข้าไปในห้องโน้นเข้าไปในห้องโน้นเข้าไปในห้อง อ้าวคุณพี่นี่ เอาคุยกันทักทายสบายดี มานี่มานี่มานี่ ไปเข้าไปเลย เข้าไป เข้าไป โอเค จบ <laughs> ตอนนี้ผมมีชาวบ้านเพิ่มมา2 คนแล้ว เดี๋ยวมีเตียงหรือยังโอเค นี่มีเตียงมีไฟให้ด้วย เดี๋ยวครับกล่องมาให้ด้วยละกันเนาะ ครับกล่องให้คุณพี่เอาไว้ใช้ของส่วนตัวเนาะอยู่เมืองผมนี่คือสะดวกสบายทุกคนนี่อยู่ดีกินดีว่างั้นนี่มีกล่องให้ด้วยเอากล่องไว้ที่ ข้างเตียงเลยละกัน นี่ก็เหมือนกันเอากล่องไว้ข้างเตียงเลย โอ้โหสำรวจเต็มที่สำรวจไปเลย น่าอยู่ใช่ไหม เกาะนี้น่าอยู่นะดูสิ